Hall Effect Keyboard ที่เป็นตัวจบได้ และผมชอบมากกว่า Wooting 80 HE ใครที่บอกว่า Magnetic Switch เสียงพิมพ์ไม่เพราะเนี่ย ไม่ใช่กับตัวนี้แน่นอน นี่คือ ATK x QWERTY Key Hex80 ขอเวลาผมประมาณ 1 นาทีแล้วผมป้ายยาให้ฟัง รุ่นนี้ทาง keypro ส่งมาให้ผมได้ลองใช้และผมบอกเลยว่าถูกใจผมมากๆ ตัวนี้พรีเมียมตั้งแต่แกะกล่อง มีกระเป๋าใส่คีย์บอร์ดมาให้ สายสวิตช์สำรองที่ดึงสวิตช์แบบครบ เชื่อมต่อแบบเสียบสายอย่างเดียว ตัวเคสเป็นอลูแบบทั้งชิ้นไม่ต้องไปหาเปลี่ยนเองทีหลัง แถมงานประกอบอะดีมาก ดีไซน์ให้ความเรียบหรูตกแต่งด้วยเวจกระจกด้านล่าง พร้อมลูกเล่นชวนหลงใหล แล้วก็ยังมีปุ่มพิเศษมาให้สำหรับปรับโหมดไฟและโปรไฟล์ของคีย์บอร์ดด้านหน้าตรงนี้ coating การทำสีการทำ spray coat ของรุ่นเนี้ยคือที่สุด feel สัมผัสเหมือนคีย์บอร์ด custom หลักหมื่น เพราะว่าทาง QK แบรนด์ custom คีย์บอร์ดระดับท็อปของโลกเนี่ยเขามาลุยด้วยตัวเองเลยนะ ส่วนซอฟต์แวร์ก็จัดเต็มให้จากทาง ATK ใช้งานผ่านเว็บปรับระยะการกดได้ต่ำสุด 0.1 แล้วก็ Rapid Trigger 0.01 แต่ถ้าเปิด Extreme Mode เนี่ยปรับลงไปอีกได้เป็น 0.05 กับ 0.005 เลยนะ SOCD แล้วก็อื่นๆเนี่ยมีมาให้ครบ Polling Rate 8,000 Hz Scan Rate 32,000 เห็นอย่างนี้แต่เสถียรและก็เร็วอยู่นะ Latency เขาบอกว่าต่ำถึง 0.08 millisec เลย หรืออยากใช้ setting ตามนักแข่ง Aspas Demon 1 Spring จากเกม Valorant ก็มีให้เลือกเด้อ และคีย์บอร์ดมีให้เลือก 5 สีจุกๆ ไม่ต้องเสียเวลาประกอบเอง แค่เลือกสีตามนั้นคือจบ Keycap มีมาให้แบบโปร่งแสง พร้อมฟอนต์น่ารักสไตล์พิกเซล มีความนูนๆให้สัมผัสที่แปลกใหม่ และพอเปิดไฟ RGB มันก็จะอลังการแบบนี้แหละทุกคน Switch OWlab Ti HE ใช้แรงกดน้อยกดนุ่มสัมผัสละมุน เสียงที่ได้บอกเลยว่าดีงามมากๆ ถูกใจคนรักเสียงคีย์บอร์ดสุดๆ เล่นเกมก็เฟี้ยวเสียงพิมพ์ก็เพราะแถมงานประกอบก็ยังดีอีก ใครสนใจตอนนี้ทาง keypro ก็นำเข้ามาจำหน่ายแล้ว แถมได้ประกันภัยจาก keypro ไปอีก 1 ปีเต็มๆแต่ถ้าอยากลองของด้วยตัวเอง เขาก็มีหน้าร้านให้ลองที่กรุงเทพสาขาราชพฤกษ์ตลิ่งชัน มีคีย์บอร์ดให้ลองกดหลายตัวมาก แต่ถ้าคุณกำลังตามหา